สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่โจ
ครับครับน้องเก่งครับวันนี้ครับดูสีสันสดใสเป็นวันอะไรครับน้องเก่ง
วันเด็กค่ะ
โอ
วันเด็กค่ะ
้วันเด็ก
ค่ะ วันเด็กนะคะก็ต้องมาคู่กับความขวัญค่ะ พี่โจทราบไหมคะว่าอะไร
ครับ โอ้ไม่ทราบเลยแล้วทีนี้ละน้องกิ่งว่าอะไรคำขวัญว่าไงครับ
โอเค กิ่งจะบอกให้นะคะ ค่ะ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยค่ะ
นะครับก็เป็นคำขวัญวันเด็กจากพระท่านนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับสีสันลูกโป่งสดใสนะครับกรมการบกของเราก็จัดนะครับงานวันเด็กไว้ให้กับลูกหลานของเราเยาวชนของชาตินะครับในส่วนของครอบครัวของข้าราชการของกรมพลาธิการทหารบกนะครับจะมีอะไรบ้างนั้น
ใช่ค่ะ ฐานบก เราต้องตามไปดูกันค่ะอ่า
อ่าตามไปดูกันนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ซุ้มนะครับ
ลงทะเบียนและรับของขวัญไปเลยค่ะ มาเล่นเกมกันนะคะ
รับของรางวัลไปเลย โอ้โหไม่ลงไม่ลง เอายากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ๊ยพี่โจ้เหรอ
นายยากเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ยากยาก
ยากยากยาก ถ้าโยนมั่วได้ไหม
โอ้
ฝึกความเร็ว
โกงมาไม่รู้เลย ฝึกทักษะค่ะ
สำหรับเด็กๆ
หิวก็แวะทานข้าวกันนะคะ ถูกใจวัยจิ๋วค่ะ สีสันสดใสค่ะ ล้างมือบ่อยๆนะจ๊ะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
แล้วพบกันใหม่ปีหน้า บ๊ายบาย